สวัสดีค่ะ สวัสดี มือมือแดดแดดนี่แหละแดดแห้งคัก ยายซ่าพามาชมสวนคุณป้านะจ๊ะ สวนป่ามะขามป่ามะขามคุณป้า กล้องอาจจะสั่นนิดนึงเพราะว่าเขาลืมขากล้อง เราลืมขากล้องมันก็เลย ได้ถือเอาสั่นจังหน่อย ทางนู้นนะจ๊ะป่ามะขามคุณป้าเดี๋ยวยายซ่าพายางไปเบิ่งเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเฮามาอยู่สวนลังของ สวนลังของอันของ ของป่ามะขามอยู่ตรงนี้มันเป็นหิน มันเป็นหินปลูกบ่ได้ แล้วเพิ่นก็จกสาขนาดใหญ่ไว้พุ่น สาตรงนี้เบิดสามแสนเพิ่นว่า ของคุณป้าแล้วก็ปลูกดอกไม้รอบๆอนาคตก็คือ เพราะว่าเพิ่นสิเอ็ดเป็น สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มีหน่วยงานราชการเข้ามาติดต่อแล้ว มี มีสนับสนุนหรือว่าอิหยังสิไหม มาติดต่อว่าไทยเอ็ดจังซั่นจังซี่จังซี่ไหม นี่ก็ดอกไม้นะจ๊ะคุณป้าเพิ่นซื้อมา เพื่อจะมาลงในสวนเพิ่น เฟื่องฟ้าค่ะเฟื่องฟ้า เบิดสามพันสองพันสองพันหรือสามพันเพิ่นว่า อันนี้ต้นปาล์มกำพร้ามีต้นเดียวดกคัก ต้นปาล์มค่ะต้นปาล์ม ต้นปาล์มกำพร้า นี่คือบริเวณ ดินคุณป้าเพิ่นจะปลูกดอกไม้ปลูกหยังเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาแต่ว่าอนาคตเพิ่นว่าสามปีพุ่นละวะ ป่ายางก็ตัดทิ่มเบิดตัดขายเบิดตัดทิ่มเลย ตัดไปขายเรียบร้อย นี่ก็คือสระน้ำที่เพิ่นจกไว้เดี๋ยวหน้าฝนเนี่ยมันก็จะเต็ม เต็มหมดเลยนะคะเนี่ยเต็มหมดเลยปลูกดอกไม้ไว้รอบๆพร้อม วันนี้เพิ่นก็จะปลูกบ้านพักไว้ให้ลูกชายเพิ่น ท่านี้ก็ปลามะขามนะคะปลามะขาม เดี๋ยวให้ยางไปเบิ่งปลามะขาม อันนี้ก็สิมีปลาไอ้ตะไคร้ อันนี้อันนี้คือตะไคร้ไอ้ ตะไคร้หอม ตะไคร้หอมเพื่อจะ ถ้าเป็นสินค้าที่จะขายได้นี่แหละ คือ เอาไปทำยากันยุง เป็นน้ำยา ล้างถ้วยล้างจานน้ำยาไอ้ขาด น้ำยาไอ้เนี่ยก็ อาบอาบน้ำหมาไหมน้องหมาไหม ปลูกตะไคร้ไว้ตะไคร้ อันนี้ก็มีนายทุนมาติดต่อ ขายให้เมืองจีนพอดีติดโควิดพี่น้องติดโควิด มันก็เลยยังยังบ่ทันออกได้ ช่วงติดโควิดอันนี้ปลามะขามกับปลา ปลาตะไคร้หอมคุณป้าเขาปลูกไว้ มองกว้างๆโล่งๆมันก็จะปลูกกันแต่ว่ายังบ่ทันปลูก ชะงักโควิดอยู่ มะขามเปรี้ยวมะขามส้มเด้อนี่เด้อ มะขามส้ม ก็จะประมาณว่า สี่หาหน่วยสามสี่หน่วยโลไหมมะขามยักษ์มะขามยักษ์ มะขามเปรี้ยวมะขามส้มยักษ์ อันนี้ปลาตะไคร้ หอม ทางนี้ยังหันละปลูกมันเป็นปลามะขามอยู่ โรยปูนขาวไว้ขาแมลงขาหยังพะนะขาเชื้อ บัดทีนี้ก็ขึ้นมาแมงกีรุ่นใหญ่ได้บัดนี้มาตอมมากิน คุณป้าเพิ่นไต่ไปกินเซ้ยบักหลายหนึ่ง แปดคูณสิบ แปดคูณสิบเมตรบอกคุณป้าความยาวความ หรือว่าแปดคูณแปดว่ะแปดคูณแปดบอกคุณป้าว่ะ กว้างใหญ่นะคะแล้วไง เพราะว่าได้สามปีอยู่ท่าน สามปีมันเป็นเอียงที่เร็วมาก เสียหญ้า เสียหญ้าแล้วก็ใส่ขี้ฝุ่น ใส่ขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่ล่ะ เพื่อให้รากมันเดินเพิ่นว่า ตัดป่ายางทิ่มพุ่นทั้งหุ่นแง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 ่นอยู่ รถสิบล้อแล่นก็ได้ระยะมัน ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะจ๊ะโซลาร์เซลล์คุณป้าลงไว้ ราคาประมาณหกหมื่นบาทสองสองแผงหรือสามแผงเนี่ยหกหมื่นเพื่อ ปลูกผักปลูกหญ้าได้สบายสบาย พออีตูงามงาม ระบบโซลาร์เซลล์ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ พริก ปลูกกินเองไม่ต้องซื้อต้องหาค่ะ ดอกทองไร่กำลังออกเด้อ ต้นมะพริก มีถนนหนทางแล่นสบาย อันนั้นก็ตัดยางแง่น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 อยู่ละ บึง ผู้หนึ่งสะใจว่าซั่นผู้หนึ่ง
ผู้หูผู้หูดีว่ามันอ่อนเนาะ นั่งถ่ายอยู่ในรถ
สะใจวะผู้หนึ่งไปตากแดดผู้หนึ่งสะใจไปเราเดินทางกลับบ้านนะคะ
ลูกกำลังหามาให้แกอยู่
เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวข้าวนึงแล้วเราก็จะกลับบ้านเลยนะคะ
ย่านแม่นอยู่คนเดียวก้น ใส่แม่แม่เลย
พากันไปเลาะปลามะขามเมื่อยไรว่าจัน
ตายตาย
เดี๋ยวเราไป
มีผัวกับเมื่ออีกกัน
เราไปกินก๋วยเตี๋ยวไอ้ยังก็
อาจ สอง สองเดือนก็ไม่ได้พ่อกันเด้อใครเป็นผัวผู้หากับเมื่อยป่านนี้ ใครอยู่ตอนนี้เป็นโสด
เกิน
สาวพาพันมา ทัศนศึกษาก็โอ้ตายตายชีวิตอีไก
เด็กเด็กคุณหนูบ่เคยเลาะทงมาเลาะทงเมื่อยไหล
โซซีโซซีโซซีเยอะเดินโซซีเดินตากแดดนี่โอ้ยความความดำแห้งสิวะ
รถเป็นยัง
เป็นอย่าง
บ่ขาดเข็มขัดป่ะ
เออแกมาคาดเข็มขัด
อ่าใจเย็นเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่กลางทงปลายาง เฮ็ดเป็นเพื่อเป็นทุ่งนากาแฟนะจ๊ะ ในในหยัดหยัดของยายซ่าเนี่ยล่ะยังใส่นามสกุลร่วมกันอยู่เดี๋ยวเราไปแวะเบิ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่น
ตายตายเทวดา เทวดาเห็นใจนะยาง
กลางป่า ผู้ใดมาเลาะมาเล่น
สี่สิบแปดไร่นะคะ
ชมป่ามะขามคุณป้ากะมาแวะ กินก่อนจะเข้าป่ามะขามเด้อ
สี่สิบแปดไร่ค่ะ
ทางนะจ้าทางทาง
แสดงว่าย่าฝนตกเนี่ยถนนมันเป็นหินแห่นะเลยเนาะ
เละค่ะเละเละ
เละอยู่บ่
เละสิ
โอ้มันหินแห่ขนาดนี้มันเละอยู่บ่ยาย
บอมันก็มันก็เละเละบอบอทั้งเบิดดอกบ่เละบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกเละประมาณจัก นี่
โอ้ยน้ำโอยซีเต็มเนียง
โอ้ย
ตายตาย น้ำนี่จะซีเต็มเนียงกับนี่บ่
แม่นแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เข้าไป
ไปไม่หมองจอดบ่ยาย
เออเข้าไปเลยถ้ามีเรื่องยายซ่ารับผิดชอบ
ให้พี่พี่เขาจอดบ่
เออไปเลย
เอาจอดข้างนอกบ่จอดข้างในเลยนะ
ไปรถ มันมีเรื่องเดี๋ยวบอกมันลงมาจัดการ คุณหมออดีตคุณหมอนะคะ เป๊ะมาเปิดโดนแล้ววะ
โอ้อันนี้อันนี้ YouTube ยาซ่าตัวนี้โอ้
อันนี้ YouTube ช่องยายซ่าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มาอยู่บ้านโดนแล้ววะ
มาอยู่ตั้งแต่ธันวาครับ
ท่านว่าคือประสงข่าวว่ะ
อืมธันวา ธันวาเดี๋ยว
มามาเปิดอยู่นี่โดนแล้วป่ะนี่
เพิ่งเปิดสิบสามเมษาครับ
สิบสามเมษาโอ้ใส่มหาสงกรานต์เลยตัวนี้แต่ว่าสงกรานต์ปีนี้ไอ้โควิดเนาะ โควิดโควิด
โอ้ยโควิดจังว่ามิดอยู่เดี๋ยวนี้
ก๋วยเตี๋ยวสูตรไหนคะเนี่ย
นี่เป็นสูตร
สูตรคุณแม่ป่ะ
ครับสูตรของแม่ครับสูตรสมุนไพรครับผม
โอ้ยหอมมากเลย
มามา
มาม่าสองก้อนครับแห้งครับไม่ใส่กระเทียมเจียวครับ
อืมเอาสั่ง โอ้ยอยากมืดพี่น้องอยากมืด มีการปลูกต้นไม้โชว์โอ้ย น้ำอันนี้มันน้ำ
ข้างบนเลยค่ะ ป้ายสวยๆ
อันนี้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 น้ำมันออกบ่อเองบ่
ฝนตกจ้า
โอ้ตะเกาบ่มีมันบ่
จ้าบ่มีจ้า
ลูกค้าเยอะแยะนะคะอยู่กลางทุ่งนาก็เยอะแยะเลย โอ้โหดอกบานชื่น วิวสวยๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทงเด้อนี่เด้อ ญาติผู้น้องยายสา เขาเป็นญาติผู้น้องยายซ่าเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ โอ้ยสวยมากเลย มีที่เช็คอินด้วยนะคะมีที่เช็คอินด้วยบ้านสวนสบาย บ้านสวนสบายตา บ้านสวนสบายตานะคะ โอ้หมักหุงหมักหุงโอ้หมักหุง โอ้โหสวยมากเลยบานชื่นค่ะบานชื่น โอ้มันอันไม่ต้องย้อนดอกของหนูอยู่รีสอร์ทแห่งที่ก็นี่ โอ้สวยมากเลยค่ะสวยมากเลย มีที่เช็คอินพร้อมเด้อมีที่เช็คอินพร้อม ยุคโควิดเราต้องไปทุ่งไปป่าเด้ออย่าไปในเมือง อันนี้ อันนี้ไต่ขามไปนี่ก็ได้ค่ะแต่ว่า เป็นอย่างที่เสี่ยงชีวิตมาก อย่าไต่ดีกว่า เลี้ยงปลาบอกคุณแม่อยู่นี่ โอ้ สมัยไอ้สมัยตั้งแต่หนูไอ้ได้ปสี่ปห้าได้งมหอยแถวนี้อยู่ งมหอยแถวให้หน้าเดี๋ยวนี้มันแปรสภาพหมดแล้ว บ่คือเก่าแล้วพี่น้องยายซ่ามางมหอยกับเอื้อยอยู่แถวนี้แหละตะกี้ งมหอยริมรอยรอยแต่หอยรอยนี่มันเป็นห้องเนาะ แถวนี้แถวนี้แถวนี้มันจะเป็นห้องยายซ่ามางมหอย ลอยอองลองอองลองอยู่แถวนี้แหละปีงก็หลายหลาย แต่เก่ามันจะเป็นให้หน้าไปเบิดเดี๋ยวนี้มันยายซ่าจากบ้านไปยี่สิบปีแล้วมันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงหลาย เปลี่ยนแปลงหลาย เดี๋ยวนี้ปิงก็บ่มีแล้วแต่เก่าปิงหลายขนาดเด้เผลอบ่ได้จับอย่างเดียว มีที่เช็คอินนะคะที่เช็คอิน คุณแม่เพิ่นปลูกไว้ปลูกผัก ปลูกหมักถั่วปลูกอย่างกินกับก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก ป่าอย่างป่ามันมีหมองจอดรถจอดเรือสบายค่ะ เห็นกระทั่งเขา ไกลไปไกลมาลูกค้าเพิ่นหลายไปสันคุณป่าวะคุณป่ามาอุดหนุนประจำนะคะญาติผู้น้อง เพิ่นก็สิเฮามีศักดิ์เป็นป่า เพิ่นก็มีศักดิ์เป็น เอิ้นเอิ้นพ่อของของ ผู้ชายบางหันว่าเอิ้นอ้ายตะกี้ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็กลับเปลี่ยนเป็นพ่อใหญ่แล้ว ที่เช็คอินนะคะที่เช็คอิน กลางคืนก็มีไฟแสงสีพร้อมเด้อ เป็นบกฮงบกหอยบืดบ่อยาก พี่น้องมายามก็ได้กินฟรี โอ้ขา ค่าหน่อยค่าน้ำได้เนาะค่าหน่อยได้เนาะ อืมไปหน่อไม้ ฮ่า เสร็จแน่ กาแฟเย็น ปลาคาปลามือเอาไปแกงหน่อไม้โอ้ ประกอบกันเลย โอ้โห ซุปหมกบวบเหลี่ยมตัวนี้ บวบเหลี่ยมค่ะหมกบวบเหลี่ยมมีมะถั่วด้วยมะถั่วด้วย โอ้โหหมกบวบเหลี่ยมคุณแม่ไหม โอ้โหพุ่นน่ะหมกถั่วก็กำลังออกหมกถั่วนี่ได้โอกาสไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเฮาเลยมั้ย น่ารักมากเลยค่ะน่ารักโอ้บักน้ำก็มี โอ้ยหมักน้ำยายซ่ามากมากเลย ยายซ่ามักกินหมักน้ำมักกินเล่นสมัยเด็กน้อยคุณแม่เพิ่นหนึ่งให้กิน แซ่บหลาย มักเป็นการส่วนตัวเลยบักน้ำ อันนี้บวบเหลี่ยมนะคะบวบเหลี่ยม เอาไปผัด แกงผัดกระแสบผัดใส่ไข่ โอ้บักน้ำมันคือยังอ่อนๆอยู่วะว่าสิลอยนี่ไหม มักกินมักน้ำ บวบเหลี่ยม ผักอีตูอีตีหมักพริกหมักเขียโอ้ยสารพัด หมักบวบเหลี่ยมซุ่มหมักทั่วนะคะ คุณแม่เพิ่นขยันในขนาดเที่ยงเลยยังหดเซ้ยอยู่นะ เอาลงไป งามค่ะงามโอ้ยหมักแตงขี้ไก่ตัวนี้ แตงขี้ไก่ อืม กินเลยเฮา ลอยเลยเฮา ติ๊บนะเรียบร้อยค่ะ สารนะคะไรสารลักแล้วก็กินเลย กินก๋วยเตี๋ยวนะคะกับคุณป้า
ก๋วยเตี๋ยวบ้านนาค่ะแซ่บหลายเด้อ
ขอ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะ
จ้า พิกัดในป่าในป่านะคะก็เลยก็เลยให้ไม่ถูก
ของยายซ่าวุ้นเส้น
เอาเป็นว่าข้างป่ามะขามเปรี้ยว พิกัด
อันนี้ผู้จัดการใหญ่นะคะผู้จัดการใหญ่
ผู้จัดการนะเป็นเป็นผู้จัดการลูก
ครับ
ปานลงไม้แบบมึงไปเรียนอย่างเรียนสาขาได้ไหมไปเรียนสาขาจัดการ
จัดการแม่
มึงสิไปมึงไปจัดการโคตรแม่มึงอย่างสิมึงไปจัดการแม่งหมดสิหรอก ทางนู้นก็มีนะคะเพื่อนบ้านเรา
มาได้เด้เกิดว่าติด นู่นนี่นั่นมาประหลัดไปต่อไปเรียนต่อติดเดียวนะมาเป็นประหลัดแถวนี้มันจะยกมือไหวมันแถวนะ
อืมคนเราต้องมีโอกาส ต้องให้โอกาส ให้โอกาสให้สามครั้งพอเขาว่า
ถ้าเลยสามล่ะ
ถ้าเลยสามจบ
ตัวบงวน
<laughs> จบเลิกคบ